ที่เทรดเดอร์ส่วนใหญ่นั้นมักจะพบเจอกันบ่อยครับ และวิดีโอนี้ผมก็ได้เนื้อหามาจากช่อง YouTube ช่องหนึ่ง ซึ่งมีผู้ติดตามที่เยอะมากๆนะครับ และวิดีโอนี้ของเธอนั้นมียอดวิวกว่า หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่น คนเลยทีเดียวนะครับ วิดีโอนี้น่าสนใจเป็นอย่างมากเลย และเป็นวิดีโอที่คุณค่าที่จะดูเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ พอจะพูดถึงเรื่อง ห้า ข้อผิดพลาดที่เราควรที่จะหลีกเลี่ยงนะครับ
Uhas dot com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด
แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมอยากจะพูดถึงเรื่องคำเตือนความเสี่ยงและจุดประสงค์ของวิดีโอนี้นะครับ การซื้อขาย ซี เอฟ ดี หรือการซื้อขาย Forex การลงทุนนะครับ มีความเสี่ยงสูงจึงไม่เหมาะกับนักลงทุนทุกๆคน มูลค่าของการลงทุนก็อาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้ หรือบางทีมันอาจจะทำให้เงินลงทุนของคุณผู้ฟังกลายเป็นศูนย์ไปเลยก็ได้ ดังนั้นควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ และวิดีโอต่อไปนี้เป็นวิดีโอที่ผมมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของผม ไม่ใช่วิดีโอมาชี้นำการลงทุนมาสอนการลงทุนหรือมาแนะนำการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับสวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ เนื้อหาในวันนี้ผมก็ไปเจอวิดีโอหนึ่งใน YouTube มานะครับ ก็น่าสนใจเป็นอย่างมากเลย เกี่ยวกับเรื่องความผิดพลาดของการเทรด โดยเฉพาะเทรดเดอร์มือใหม่เนาะ ทีมงานก็เลยได้ช่วยรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมมาให้นะครับ วิดีโอนี้มาจากช่อง Humble Trader นะครับ ช่องนี้ก็มีผู้ติดตามกว่า แปดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน คนเลยทีเดียวและวิดีโอนี้ก็โพสต์เมื่อวันที่ สิบหก เมษายน ปี สองพันยี่สิบ ก็คือ สอง ปีนิดๆ แต่ว่ามียอดวิวที่มีคนเข้าชมกว่า หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่น วิวเลยทีเดียว ก็เรียกได้ว่าเป็นวิดีโอที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ ดังนั้นในวิดีโอนี้เราก็จะมาพูดคุยในหัวข้อนี้กันครับ หัวข้อนี้ผมเลยตั้งชื่อว่า ห้า ข้อผิดพลาดหลักๆที่เทรดเดอร์มือใหม่นั้นควรหลีกเลี่ยง และเป็น ห้า ข้อผิดพลาดหลักๆที่เทรดเดอร์มือใหม่นั้นมักจะพบเจอกันบ่อยครับ หลายๆคนถึงกับออกจากตลาดนี้ไปเลยเนาะ เลิกความฝันที่จะเป็นเทรดเดอร์เลย เพราะว่าเขาตกอยู่ใน ห้า ข้อผิดพลาดหลักๆเหล่านี้นะครับ ห้า ข้อผิดพลาดหลักๆเหล่านี้มีอะไรบ้าง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักทีละข้อกันเลยนะครับแต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมอยากจะขอคนละไลค์และคนละ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ และผมอยากจะขอคนละกระดิ่งด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่เราออกมาในแต่ละวันเลยนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยเนาะ ผมและทีมงานก็อ่านทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับทีนี้เรามาทำความรู้จักกับ ห้า ข้อผิดพลาดหลักๆที่เทรดเดอร์มือใหม่นั้นมักจะพบเจอกันบ่อยและควรหลีกเลี่ยงนะครับ แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาเขามีประโยคเกริ่นนำด้วยนะครับ เขานั้นอยากที่จะถามเทรดเดอร์มือใหม่หรือว่าเทรดเดอร์หลายๆคนนะว่าเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม เคยเจอเหตุการณ์แบบเดียวกับเขาไหม ก็คือก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าว แต่เวลาถอยหลังถอยหลังสองก้าวครับ เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น การเทรดก็ไม่พัฒนาสักทีใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับ ตัวเขาเองก็เคยเป็นเช่นเดียวกัน เขาเองใช้เวลากว่า หก ปีเลยนะครับในการเป็น Day Trader เนาะเขาเรียนรู้จากประสบการณ์ต่างๆที่เขาเคยทำพลาดมา ส่วนตัวของเขาเองนั้นต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ครับเพื่อมาเตรียมตัวในแต่ละวันในการเทรดเนาะเขาต้องตื่นมาตั้งแต่ตีสี่เพื่อมาอ่านข่าวแล้วก็เตรียมตัว หลังจากนั้นเขาก็นั่งอยู่หลายชั่วโมงเลยครับอยู่หน้าจอคอม จากประสบการณ์ของเขาเองเขารู้สึกว่าตลาดหุ้นนั้นมันไร้ความปราณีอย่างที่สุดเลยครับ มันไม่มีความปราณีเลยสำหรับคนที่อ่อนซ้อมเนาะ และส่วนตัวของผมนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนาะ ผมมองว่าตลาดหุ้น ตลาด Forex นะครับ รวมไปถึงตลาดคริปโตด้วย ตลาดคริปโตนี่จะหนักหน่อยนะครับ เรื่องความไร้ปราณีเนาะ ตลาดคริปโตเนี่ยไม่มีความไร้ปราณีเลยนะครับ ถ้าพูดให้เห็นภาพง่ายๆ ก็คือเหมือนตลาดพวกนี้นะครับ เขาจะถือมีดเอาไว้เนาะ ถ้าเกิดว่าเราทำพลาดทีเนี่ยเขาเอามีดจ้วงเราเลย อะไรประมาณนี้นะครับ นึกภาพก็อาจจะน่ากลัวนิดนึง แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริง ยกตัวอย่างอย่างเหรียญลูน่าหรือว่าเทอร่าก็ได้นะครับ การที่เราเอาเงินไปเก็บไว้เนาะ สมมติเราไปเก็บไว้ล้านหนึ่งเลยเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าผ่านไปแค่สองวันครับ ไอ้เงินนี้เหลือไม่ถึง หนึ่งหมื่น แล้วนะครับ อันนี้คือความโหดร้ายของตลาดเนาะ ดังนั้นเธอก็เจอประสบการณ์แบบนี้เช่นเดียวกันครับ เธอก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ ตลาดนี้มันโหดจริงๆ ดังนั้นในวิดีโอนี้เธอจึงมาพูดถึงเรื่อง ห้า ข้อผิดพลาดหลักๆที่เทรดเดอร์มือใหม่นั้นควรที่จะหลีกเลี่ยงเลย อันนี้เป็นประสบการณ์จากตัวเธอเองนะครับ ข้อแรกก็คือไม่วางแผนสำหรับการเทรด เธอบอกมาว่าถ้าคุณล้มเหลวที่จะวางแผนเท่ากับว่าคุณนั้นวางแผนให้ตัวเองล้มเหลวนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีแผนแล้วเรายังล้มเหลวอยู่เนาะ เท่ากับว่าเรากำลังวางแผนให้ตัวเองล้มเหลว แต่ความผิดพลาดใหญ่ๆเลยนะครับสำหรับเทรดเดอร์มือใหม่เลยก็คือว่าการเข้ามาเทรดโดยไม่มีแผนการเทรดครับ เธอบอกมาว่าเธอเองก็มีประสบการณ์แบบนี้เช่นเดียวกันในช่วงที่เธอเริ่มต้นเทรดแรกๆเนาะ เธอก็จะตกหลุมพรางในเรื่องของจิตวิทยานะครับ ก็คือเรื่องของ FOMO หรือ Fear of Missing Out ครับ เรื่องนี้จริงๆแล้วผมเคยทำวิดีโอเกี่ยวกับเรื่อง FOMO มาแล้วนะครับ จริงๆแล้วก็มีหลายวิดีโอเนาะที่เกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยาในการเทรดนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังนั้นอยากที่จะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยาในการเทรดก็สามารถเลื่อนดูได้ในช่องของเราเลยนะครับ ทีนี้ผมขออธิบายเรื่องของ FOMO นิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับคุณผู้ฟังที่อาจจะยังไม่เข้าใจคำว่า FOMO คืออะไร FOMO ก็คืออาการที่กลัวตกเทรนด์ครับ คุณผู้ฟังเคยมีอาการแบบนี้ไหมก็คือว่าเห็นเพื่อนๆของคุณผู้ฟังนะครับ หรือว่าเห็นในโซเชียลมีเดียเนาะเขาก็มีการซื้อหุ้นตัวนี้นะครับ แล้วเขาได้กำไรราคาณตอนนี้มันก็เป็นเทรนด์ขาขึ้นนะครับทำให้เรารู้สึกว่าเรานั้นอยากที่จะเข้ามาเทรดแล้วหลายๆครั้งเลย เราก็เทรดไปตามเขาเลย หลายๆครั้งเลย แล้วก็ซื้อตามเขาเลย เพราะหวังว่าเราจะได้กำไรแบบนั้นบ้าง เพราะกลัวว่าเราจะเสียโอกาสที่จะทำให้เรารวยนั่นเองนะครับ อาการแบบนี้คืออาการ FOMO นะครับ อาการกลัวตกรถ หรือว่ากลัวพลาดโอกาสที่จะทำให้เรารวยเนาะ แต่หลายๆครั้งก็ทำให้หลายๆคนเจ็บตัวเช่นเดียวกันครับ ส่วนตัวของเธอเองเธอก็มีประสบการณ์แบบนี้เช่นเดียวกัน เธอเห็นเพื่อนๆของเธอนั้นก็ซื้อหุ้น แล้วปรากฏว่าเธอก็ไปซื้อตาม แต่หลังจากนั้นไม่นานราคามันก็ดิ่งลง และเธอก็เป็นแบบนี้บ่อยมากครับ เธอก็เลยมองว่าถ้าเกิดว่าไม่อยากที่จะตกเป็นเหยื่อของอ่าจิตวิทยาแบบนี้เนาะ เราก็ควรที่จะมีแผนการเทรดให้ดีครับ ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อตามเพื่อนก็ซื้อได้นะ แต่เราจะต้องเข้าใจด้วยว่าเอ๊ะหุ้นตัวนี้มันจะขึ้นเพราะอะไร หรือว่าสินทรัพย์ตัวนี้มันจะขึ้นเพราะอะไร เราจะได้นำกลับมาคำนวณอีกครั้งว่าเราจะ stop loss ตรงไหน หรือเราจะทำจุด take profit ตรงไหนนะครับ ส่วนตัวของเธอเองเธอจะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงในการเตรียมตัวที่จะวางแผนในการเทรดในแต่ละวันครับ เธอบอกมาว่าถ้าคุณไม่วางแผนเลย ตื่นขึ้นมาปุ๊บคุณก็พร้อมที่จะเทรดเลย คุณมีโอกาสที่จะขาดทุนสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นเราควรที่จะวางแผนทุกอย่างให้ดี ไม่ว่าจะเป็น risk ต่อ reward วางแผนที่จะหาจุดออก วางแผนที่จะเข้าออเดอร์ วางแผนที่จะออกออเดอร์ วางแผนในกรณีที่เลวร้ายเนาะว่า ถ้าเกิดว่ามันขาดทุนแบบนี้เราจะทำอย่างไรนะครับ อันนี้คือการวางแผนเนาะ และเธอยังบอกว่าถ้าคุณนั้นมีการวิจัยเกี่ยวกับการวางแผนอย่างละเอียดเนาะว่า เอ๊ะ ถ้าวางแผนแบบนี้แล้วมันจะเป็นอย่างไร แล้วมันจะดีขึ้นหรือไม่ ถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้ เท่ากับว่าขาข้างหนึ่งนั้นเราก้าวเข้าไปสู่คำว่าความสำเร็จแล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าแหกกฎครับ ให้ทำตามแผนที่วางไว้ สมมุติว่าเมื่อถึงจุดที่คุณจะต้อง stop loss หรือว่าจุดที่คุณจะต้อง take profit แล้วเนาะ คุณก็ควรที่จะทำตามแผนนะ อย่าดึงดันเทรดต่อ เพราะแบบนั้นเนี่ยอาจจะทำให้เราเสียเงินได้นะครับ อันนี้เป็นข้อแรก ข้อที่สองก็คือเรื่องของอารมณ์ครับ เธอบอกมาว่าเทรดเดอร์มือใหม่นั้นมักจะใช้อารมณ์ในการเทรดเป็นอย่างมากเลยนะครับ หลายๆ ครั้งเราก็จะใจร้อนอยากที่จะรวยเร็วๆ แล้วก็เลยทุ่มเงินหมดหน้าตักเพื่อที่จะทำให้เรารวยเร็ว ส่วนตัวเธอเองเธอก็เคยมีประสบการณ์แบบนี้เช่นเดียวกันครับ เธอเคยถูกความโลภครอบงำเช่นเดียวกัน การทำงานของมันก็คือเมื่อเรา over trading ไปใช่ไหมครับ ก็คือการ over lot การวางล็อตที่ใหญ่ พอเราวางล็อตที่ใหญ่ปุ๊บ โอเค เมื่อมันได้กำไรมันก็ดีอยู่แล้วเนาะ แต่หลายๆครั้งเลยมันไม่ได้กำไร พอมันไม่ได้กำไรปุ๊บ มันก็จะเกิดอารมณ์ตามมาใช่ไหมครับ อารมณ์ตามมาอย่างไร อารมณ์เสียดายเงินบ้าง อารมณ์อยากได้เงินคืนบ้าง อารมณ์ที่รู้สึกผิดกับตัวเองบ้างว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำแบบนี้ พอร์ตของเราก็คงไม่เสียหายอะไรแบบนี้นะครับ เราก็จะมีความรู้สึกต่างๆเข้ามาเนาะ พอเรามีความรู้สึกแบบนี้เข้ามา เราก็อยากที่จะได้เงินคืน เพราะเราเสียดาย แน่นอนครับ เราเป็นมนุษย์เรามีอารมณ์เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุมตรงนี้ได้เนี่ย อ่ะ เราปล่อยให้อารมณ์เข้ามา แล้วเราอยากที่จะได้เงินคืน เมื่ออยากได้เงินคืนทำอย่างไรครับ ก็ต้องเทรดใช่ไหมครับ บางทีสัญญาณอาจจะไม่เหมาะกับการเทรด แต่เราต้องเทรดเพราะเราอยากได้เงินคืน เราก็จะนั่งเฝ้ากราฟ พอเฝ้ากราฟมากจนเกินไปก็อาจจะทำให้เราเกิดอาการเครียดก็ได้ พอเครียดปุ๊บ อาจจะทำให้การตัดสินใจของเราต่างๆนั้น มันแย่ลง พอแย่ลงปุ๊บ ก็อาจจะทำให้ขาดทุน พอขาดทุนปุ๊บ เราก็อยากที่จะได้คืน มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ บางทีการที่เกิดอาการแบบนี้ซ้ำๆก็อาจจะทำให้เรานั้นพอร์ตแตกได้ในเวลารวดเร็วเลยทีเดียวนะครับ และบางทีการที่เราขาดทุนสมมุติเราเทรดไปหนึ่งหลอตเราขาดทุนไปหนึ่งร้อยดอลลาร์เนาะ ทีนี้เราคิดว่า เอ๊ เราอยากได้เงินหนึ่งร้อยดอลลาร์นี้คืนมาใช่ไหมครับ เราจะทำอย่างไรดี หลายๆครั้งเนาะ อันนี้ส่วนตัวผมเองก็มักจะเป็นเช่นเดียวกันนะครับ ก็คิดว่าถ้าเราวางออเดอร์หนึ่งหลอดใหม่เนี่ย เราต้องรอนานนะ หรือต้องรอราคาเคลื่อนที่ไปหลายจุดเลยทีเดียว กว่าจะได้เงินหนึ่งร้อยคืน เอาแบบนี้ไหม overtrade ไปเลย เอาสักห้าหลอดแบบนี้ ราคาเคลื่อนที่นิดเดียว เราก็ได้ทุนคืนแล้ว อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นข้อผิดพลาดที่ผมมักจะเป็นบ่อยนะครับ อันนี้ขอแนะนำว่าห้ามทำนะครับ อย่าหาทำเนาะ ข้อต่อมาข้อที่สามครับ ไม่ให้ความใส่ใจมากพอสำหรับ Paper trading นะครับ Paper trading นี้ก็คือการจำลองการเทรดเนาะว่า เราจะเข้าออกเมื่อไหร่ เป็นการจดบันทึกนะครับ ส่วนตัวของเธอเองนั้น เธอก็จะจดบันทึกไว้ในรูปแบบของ Excel นะครับ ให้เราบันทึกจุดเข้าจุดออกจุดที่เราจะทำการ cut loss stop loss ก็คือสมมุติราคาตอนนี้มีราคาอยู่ที่ สิบ ดอลลาร์เนาะ ให้เราจดบันทึกเอาไว้ว่า ถ้าเกิดว่าเราเข้าตรงนี้เราจะออกจุดไหน แล้วเราค่อยมาดูกันว่าราคามันเป็นอย่างไร แต่อันนี้เธอจะพูดถึงในเรื่องของตลาดหุ้นหรือว่าการเทรดแบบ ยุคก่อนนะครับ แต่ในปัจจุบันนี้มันมีอะไรที่ง่ายไปกว่านั้นเยอะครับ ก็คือสำหรับเทรดเดอร์ที่เทรดกับโบรกเกอร์ในตลาด Forex เนาะ อย่างที่เราทราบกันดีว่าโบรกเกอร์เหล่านี้เขาจะมีบัญชี demo ให้เรานะครับ หรือว่าเป็นบัญชีทดลองบัญชีเงินปลอมอะไรต่างๆเนาะ ถ้าเกิดว่าเราเทรดในรูปแบบนี้เราก็ใช้บัญชี demo เทรดนะครับ มันทำให้การเทรดทุกอย่างนั้นสมจริงทุกอย่างเลยครับ แต่ที่อาจจะไม่ได้ก็คือเรื่องของอารมณ์เนาะ แต่อย่างน้อยครับ มันก็ทำให้เรารู้ว่าไอตัวระบบเทรดของเรามันสามารถที่จะทำกำไรได้จริงหรือไม่นะครับ ข้อต่อมาข้อที่สี่ครับ Scaling up trading size เร็วจนเกินไป การ Scaling up trading size ก็คือการที่เราวางเงินเพิ่มเยอะมากจนเกินไป หรือว่าวางเงินเพิ่มเร็วจนเกินไป หลายๆครั้งเนาะ เราก็จะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะมันน่าลงทุนดีไหมนะครับ เราก็ค่อยๆหย่อนขาลงมา แต่หลายๆครั้งเลย พอเราหย่อนขาลงมาปุ๊บมันได้กำไร เราก็ทุ่มไปหมดเลยทีนี้นะครับ อันนี้นะครับเป็นข้อผิดพลาดเลยใหญ่เลย เพราะบางทีเราอาจจะยังไม่รู้จักมันดีพอด้วยซ้ำนะครับ แต่เราก็ตัดสินใจทำแบบนั้นไปแล้ว นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอขาดทุนด้วยเงินก้อนใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ ข้อสุดท้ายข้อที่ห้าครับ ซื้อตาม Signal การซื้อตามผู้เชี่ยวชาญเนาะ แต่เธอบอกว่าบางทีก็อาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆ หรือบางทีก็แอบอ้างว่าตัวเองนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญจากห้องแชทนะครับ ส่วนตัวเธอเอง เธอเคยติดตามกลุ่มอะไรแบบนี้เช่นเดียวกันครับ เธอรู้สึกว่าเธอเหมือนแพะที่โง่เขลามากที่ติดตามอยู่ในกลุ่ม Chat Room Alert นะครับ ก็คือกลุ่ม วี ไอ พี ต่างๆเนาะ เกี่ยวกับเรื่องของ Signal นะครับ กลุ่มนี้การทำงานก็คือว่าถ้าเกิดว่าจะให้เราเข้าจุดไหน เขาก็จะส่งแจ้งเตือนมาให้เราว่า เอ๊ะ จุดนี้น่าเข้านะครับ แล้วเราก็ทำตามทุกอย่างที่เขาได้แนะนำเนาะ จากประสบการณ์ของเธอนะครับ เธอก็เคยอยู่ในกลุ่มแบบนี้เช่นเดียวกันครับ กลุ่มของเธอก็มี member จำนวนมากเช่นเดียวกัน member ในกลุ่มที่เธออยู่ก็มีมากกว่า สองพัน คนเลยทีเดียวนะครับ ก็เยอะทีเดียวเนาะทุกคนนั้นล้วนทำการซื้อขายตามสัญญาณที่ได้รับจากไลน์กลุ่มเหล่านี้เนาะนะครับ แต่จริงๆเธอไม่ได้ใช้ไลน์เนาะ แต่ว่าผมอยากที่จะพูดให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนาะ เพราะบ้านเราก็ชอบใช้ไลน์แล้วก็ Telegram ผมก็เลยพูดให้แบบดูใกล้เคียงกับเรามากที่สุดนะครับ ส่วนตัวของเธอเองเธอก็มีประสบการณ์แบบนี้เช่นเดียวกันครับ และเธอก็ขาดทุน สิ่งที่เธออยากแนะนำก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จเนาะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราไม่ควรทำเพราะว่าการที่เราจะเป็นเทรดเดอร์ให้ประสบความสำเร็จนั้น เราจะต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ของตัวเราเอง เราจะต้องทำการวิจัยทำการทดสอบระบบเทรดต่างๆของเรา เราจะต้องเทรดแบบมีความรู้ แล้วเราก็จะประสบความสำเร็จในการเทรด อันนี้ถ้าผมพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือในบ้านเราก็จะมีระบบกลุ่ม Signal นะครับ ก็จะมีการขาย Signal เนาะ อันนี้เราต้องพูดกันตรงๆเนาะว่ากลุ่ม Signal มันมีทั้ง ที่ดีแล้วก็ไม่ดีใช่ไหมครับ มันก็มีกลุ่มที่แม่นแล้วก็ไม่แม่นนะครับ อันนี้เราก็จะไม่ได้มา discredit กับกลุ่ม Signal เหล่านี้เนาะ แต่ว่าเราจะมาพูดถึงในเรื่องของความเป็นจริงว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเรามัวแต่ซื้อขายตามสัญญาณเหล่านี้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งไอ้กลุ่มที่ต่อให้มันดีแค่ไหนก็ตาม แล้วเขาเลิกทำไปล่ะ เราจะเทรดต่อได้ไหม อันนี้ก็น่าสนใจใช่ไหมครับ ดังนั้นเธอเลยแนะนำมาว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จเนาะ เราควรที่จะยืนอยู่ด้วยขาตัวเองให้ได้หรือเปล่า หรือถ้าเกิดว่าเรา อยากอยู่ในกลุ่ม Signal ต่อก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่เราควรที่จะมีความรู้ในการเทรดด้วย ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งกลุ่มเหล่านี้ไม่อยู่ เราก็ยังอยู่รอดแล้วก็เทรดต่อไปได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องราว ห้า ข้อผิดพลาดหลักๆที่เธอมาพูดคุยในวันนี้นะครับ หวังว่าวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังถึงตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังชอบวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe พวกเราด้วยนะครับ อันนี้เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดในการทำคลิปของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังจนจบครับ วิดีโอหน้าผมจะพูดถึงเรื่องอะไรอย่างไรก็ฝากกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Uhas dot com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด